หาแว่นตาไม่เจอ ฟาร์มไหนก็ได้ เลยต้องแกะอันใหม่ โชคดีนะ ซื้อมาหลายอัน <laughs> อุ๊ยตายละตก ปิ้งสับปะรดค่ะ มันท่าทางมันเก่าเหลือเกิน เน่า เลยเอามาปิ้งก่อน <laughs> สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ แปดโมงกว่า <laughs> อุ๊ย นี่ค่ะ ใส่ขนมปังไปด้วย ปิ้งขนมปังไปด้วยเลย อืม อ่ะ ปิ้งอีกหน่อย นี่คือลืมถุงพลาสติกไว้บนเตาค่ะ แล้วก็ไหม้ติดเนี่ย <laughs> ดูอักรีบเลยเนาะ <laughs> อาหารเช้าค่ะ เสร็จค่ะ อาหารเช้าวันนี้ สับปะรดปิ้ง <laughs> โอ้ เครื่องปิ้งนี่เราต้อง ต้องเช็ดตอนร้อนๆ ต้องเช็ดทันทีตอนร้อนๆ ขืนเอาไว้ให้เย็นแล้วมันแห้งติด น้ำสับปะรดอะไร อือหือโอเค ขออนุญาตกินอาหารมื้อเช้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันใหม่ อันเก่าอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> บางทีก็ตกลงไปหัวเตียงนั่น <laughs> สวัสดีเจ้า สวัสดียามเช้าเจ้า อันนี้ไม่ใช่รุ่นใหญ่นะเจ้า อันนี้รุ่นเดอะ <laughs>